เรามาทำให้เขาพ้นคำสาป
ครับ
เขาบอกนะตอนนี้นี่เรามาประชุมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกเราว่า ถ้าสิ่งที่เราประชุมเราให้ความรู้เขาเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย พวกเขาพ้นคำสาปแล้ว
ครับพวกเขาพ้นคำสาปแล้ว
อ่ะคุณอัครขยายความนิด
มันเป็นความรู้สึกของ คนคนหนึ่งที่ ได้รับคำสาปมาจากบรรพบุรุษ นะครับว่าคนโง่ให้อยู่ดงอยู่ป่าอยู่ไร่อยู่นา คนเรียนหนังสือเก่งๆให้ไปเป็นครูเป็นข้าราชการ
อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้เขาต้องโง่ดักดานอยู่เช่นนั้น ไม่ได้รับการปรับสภาพไม่ได้รับการแปรเปลี่ยนมาเลย แต่เมื่อถึงวาระหนึ่งที่ลูกอีสานคนหนึ่งขึ้นไปยืนเล่าให้ฟัง ถึงความกล้าที่จะคิดเปลี่ยน นะครับเขามองเห็นโอกาสทันทีว่า เขาก็ได้สิทธิ์ที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ เพราะเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขามาได้องค์ความรู้จากตรงนี้ แล้วเขาเห็นโอกาส แม้กระทั่งเห็นโอกาสเรื่องตัวสินค้าที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน
อืม
แล้วเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจที่จะเพิ่มรายได้จากที่เขาควรจะได้แค่ในสวนปาล์มควรจะได้แค่ในสวนยาง มามีรายได้เพิ่มจากการเอาสินค้าที่มีคุณภาพไปบอกคนอื่นด้วย
อืม
เขายืนยันและเขย่ามือกระชากคอเสื้อด้วยความศรัทธาว่าเขาพ้นคำสาปแล้ว นี่คือเสียงของคนสตูล
อืม เออนั่นเป็นเรื่องที่เรามีความภูมิใจขนาดเดินทางเรายังคิดเลยว่ามีคนคนหนึ่งขึ้นมาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
มันชัดเจนว่าเขาบอกว่าคนฉลาดไปเป็นครู
ฮะ
แล้วคนที่
คนโง่ต้องอยู่ในสวน
แต่ณปัจจุบันตอนนี้
ดักดานเลยปัจจุบันนี้คนโง่เอาองค์ความรู้เรื่องยาง
และณปัจจุบัน
เอาความรู้เรื่องยางไปบอกครูที่ยังหาทางออกไม่เจอ
โอ้โหนั่น
นี่คือความจริงอย่ามองข้ามในสิ่งเหล่านี้
อืม
ภายใต้เงื่อนไขเดียวสินค้าต้องใช่
อืม
สินค้าที่เราถือมามันใช่อยู่แล้วท่านจะเอาอะไรอีก
แล้วคุณอัครวัฒน์ลองประเมินนิดได้ไหมว่า
อืม
เกษตรกรทางอีสานนะตอนนี้นี่ อีกสักกี่ปีเราจะทำให้เขาพ้นคำสาปให้หมด
ผมมองว่าไม่น่าจะเกิน3 ปี 3-5 ปีอยู่ในเกณฑ์ตรงนี้
ถ้าเดินตามแนวทางเรา
ถ้าเดินตามแนวทาง
เพราะเราไม่ได้ขายสินค้า
เราไม่ได้ขายสินค้า ทีมภาคสนามของเราทุกคนขายความเชี่ยวชาญ เป็นพี่เลี้ยงเราสถาปนาตัวเองเราประกาศแต่งตั้งได้อย่างสมภาคภูมิว่าเราคือพี่เลี้ยง เราคือทางออกเกษตรกร เราคือศูนย์ให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหา หาทางออกให้กับเกษตรกรได้อย่างเต็มปากเต็มคำเรามาเป็นหุ้นส่วนกับเกษตรกร
เรามาเป็นหุ้นส่วนกับเกษตรกร
ท่านได้ในสิ่งที่ท่านต้องได้แน่ๆส่วนท่านจะแบ่งให้เราไหมระบบมันให้เราอยู่แล้ว ตรงนี้ เรามาด้วยความตั้งใจ แล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าไปที่ไหนได้รับการตอบรับ
เอาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
งามงาม
เชิญครับมานะ ครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณอภิชน โอ้เป็นไง
ไปไง
เป็นไงมาไง
มาไง
มาไงมาไง
มาไงมาไง
อันนี้
นี่ครับ
สมาชิกสุราษฎร์
สมาชิกสุราษฎร์คุณอภิชนนะครับแซ่โลนี่ผมยังจำนามสกุลคุณได้แม่นยำมากนะครับ
หายไปนานกี่เดือน
หายไปนาน
หายไปนานกี่เราถามอย่างนี้ก่อน
หายไปประมาณ เกือบ1 ปี
เกือบ1 ปี
แล้วไปทำอะไรอยู่
ก็ ไปได้ภรรยาใหม่
โอ้ไปได้ไปแล้วชัดเจน
แล้วอยากจะกลับมาช่วยกันทำงาน
ก็
หรือว่ายังไง
ก็คิดว่า ไปเที่ยวดูแล้วก็ไม่สู้ของเราได้
นี่คือเสียงยืนยัน
นี่คือคำยืนยันจาก1 ปี
ก็มันยังไม่เก่งเลย ก็คือผมถูกภรรยาด่าเละเลย
เสีย
ความเสียหาย
ไม่ที่
ก็เลยผมเลยโทรคือนั้นโจที่ต้นยางโทรหาประธานว่าที่สุราษฎร์เราที่ผมไม่ได้ผ่านมาทางนี้ตั้งนานผมก็เลยถามว่าสุราษฎร์ของเราสูตรยังอยู่ไหมผมจะมาเอาคู่ขวัญนะ
แต่เราไม่พลาดพิงบริษัทอื่นของเราเพราะสินค้าเราคือของเรา
มันไม่ใช่ที่ผมไม่ได้พูดนี่แต่ผมพูดถึงความเป็นจริงของผม
ครับ
ผม
เอาอย่างนั้นเลยว่ายืนยัน1 ปีเนี่ยเอาไปคำเปรียบเทียบกัน
เพราะว่าช่วงที่ว่าใช้ทีแรกเราก็ใช้ของเรามันได้ผลดีถ้าอยากได้ยินตอนนี้ก็คือผมจะต่อสายให้ตรงคุยกับภรรยาเลยว่าเมื่อก่อนใช้คู่ขวัญเป็นยังไง ว่าเป็นยังไงแล้วผมถูกด่าเป็นยังไงเขาบอกว่าอย่างนี้เพื่อนเกี่ยงมันเกี่ยงหัวเลยเพราะนั้นว่าไปทำให้ของเขาเสียหาย คือวันที่ว่าเขาตัดยาง3 เช้าแล้วเสร็จเขาผมฉีด เสร็จแล้วมันราเส้นดำกินหน้า นี้เขาก็เลยว่าเขาตอบว่าเอาในวันนี้ไง แต่คราวนี้แหมคำพูดของคนที่ว่าทำงานใช่ไหมถ้าเกิดเขาถากแบบนี้มันเสียหายมากนะ ว่าวันนั้นก็คือเสียหายมากเลยเขาพูดมา ดีนี่ผมก็ไม่ได้พูดแต่ว่าตัวผมก็ดีแต่ว่าคนที่เอามาให้ผมเขาบอกว่าดี แต่พอเสร็จแล้วพอเราใช้ตามที่เขาบอกแต่ว่ามันไม่ได้ผล มันคือมันไม่สามารถหยุดราเส้นดำได้ นั่นแหละ
แสดงว่าไอ้สินค้าประเภทอื่นที่เรื่องของโรคราไอ้โรคเส้นดำเนี่ย
ไม่หยุด
สู้อีเลเซอร์วันพลัสไม่ได้
อีเลเซอร์วันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยว่า
ไม่ได้เลยเพราะว่าผมใช้มาก็แม้กระทั่งว่าตัวไหนเขาว่าดีก็สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้แต่เป็นสินค้าที่ผมเก็บไว้ที่ผมก็ใช้มาตั้งนานแต่ผมก็ใช้
นั้นแสดงในที่อภิชนเคยไปทำไปอะไรเงี้ยคืออภิชนได้มีการเปรียบเทียบอยู่กับต้นยางเดิมและเอาสินค้าตัวอื่นลงไปทำดูแล้วเนี่ย เห็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมว่ามันไม่ได้ตอบสนองอย่างที่เราเคยคุยว่าอีเลเซอร์วันอยู่เรื่องโรคเรื่องราโรคเส้นดำ
มันก็อย่างที่เคยประสบการณ์มาก็คือว่า
ราคาสมาชิก
อีเลเซอร์วันเนี่ยถ้าใช้ให้ถูกวิธีตามที่กำหนดเอาไว้นะมันได้ผล 100% อยู่แล้ว แต่ถ้าว่าคนที่ว่าใช้มันไม่ได้ผลเนี่ยเนื่องจากว่าใช้ผิดวิธีเท่านั้นเอง
ม
ยืนยันได้
เท่านั้นแหละ
ยืนยันได้เลยใช่ไหมว่า
ก็ จากประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็หลายปีมันก็เป็นปี2 ปีนะ
2 ปีฮะ2 ปี
แต่คราวนี้แม้กระทั่งไปเกิดเรื่องได้ที่บ้านของรองนายกบางงอนนะบ้านของบ้านพี่ตานั่นก็
ตอนนี้อยู่สุราษฎร์
อ่าใช่
สาเหตุใช้ผิดวิธี
ใช่
แล้วก็ผมก็เข้าไปแก้ไข
เข้าไปแก้ไข เออ
ก็ได้รับตอบรับกลับมาแล้วก็ได้ใจเขากลับมาทั้งเป็นนายกเขาศรีวิชัยพี่ยศนายกยศแล้วก็นายก
โดยการ อืม
แล้วไอ้นั้น
นิราชนั่นเขาก็ยอมรับมาทั้งสองหมู่บ้านทุก
ขายดีไหมเมื่อวัน
อื
คน
ม
ว่าผมสำหรับผมคือเปิดตูเลให้ไปนอนอยู่ในห้องส่วนตัวเลย
ไม่รู้ขายดีไหมถาม
คือของดีนี่มันบางที
ญาติไม่ได้ออกพื้นที่เลยบอก
มันต้องวัดกันระยะยาวๆเนาะ บางที2 ปี3 ปีบางคน ยังไม่เห็นคุณค่าใช่ไหมรอพิสูจน์กันแต่ว่าถ้าของดีจะ10
ญาติ
ปีมันก็คือของดี
อืม
ใช่ไหม
มันก็
เพชรก็คือเพชร ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับถึงแม้ว่ามันจะเลอะขี้ตมเลอะอะไรก็แล้วแต่เลอะขี้หมูขี้หมาก็
ใครจะเอาขี้โคลนมาป้ายใช่ไหม
ถึง วันเวลามันก็ยังฉายแววอยู่นั่นแหละของความเป็นเพชร
โอเค นี่คือคุณผู้ชมมาโชคดีตรงที่เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ประจวบ
ประชุมที่ประจวบ
วันนี้เราสบายๆเพราะเราทำงานหนักกันมา3 วันเดินสายตั้งแต่สตูลเสร็จแล้วมาประชุมที่บ้านตาขุนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปประชุมที่ประจวบแล้วไปชัยนาทนี่เราก็เลยวันนี้เราขอพักผ่อนสบายๆแต่งตัวกันฟรีสไตล์นะครับปกติเราอยู่ในช่วงของการทำงานที่นี้มาจากอีสาน ไปเริ่มต้นสร้างทีมขึ้นมานะครับช่องว่างยังมีเยอะเพราะสินค้าเราจะออกมา เยอะ
เนี่ยอยู่วางข้างหุน้า
ท กจุดคุณอภิชนอาจจะไม่เคยเห็นตัวนี้
เคยเห็นอ่า
คุณอภิชนอาจจะไม่เคยเห็นตัวนี้คุณอภิชนอาจจะไม่เคยเห็นตัวนี้
เออ
ทุกตัวที่ออกมานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับตัวที่ออกมามีปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งใส่ตัวสาร ตั้งต้นในตัวนี้ไปด้วย
อืม
นะครับแล้วจะมีพาสเวย์เม็ดออกมาอีกเพื่อหว่านในปาล์มน้ำมันในยางพาราเพราะนั้นเราคิดเอง
อืม
วิจัยเองทำเอง นะครับ ความรู้เราไม่พึ่งใครเรามีสมองเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่า
อืม
เกษตรกรจะไม่ออก
ผมพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะประธานพูดตรงๆต่อหน้าเลยนะกับผู้บริหารด้วยนะ สาเหตุที่ผมหยุดไปอ่ะเพราะความไม่เสมอต้นเสมอปลายคือเราไม่สามารถที่จะต่อตรงกับท่านประธานได้เลยเพราะเราเป็นผู้นำ
อืม
เสร็จแล้วมีคนมาการกั้นปิดกั้นเอาไว้ว่าไม่ให้เราพบประธานเลยถึงคราวนี้เราต้องการความรู้คนที่รู้จริงเพราะเราไม่ต้องการที่จะถ่ายทอดมาพอถ่ายทอดมาจะไม่ได้เป็นบุคคลที
อืม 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 อื
่
ม
เป็นต้นของปัญญาที่ให้เราใช่ถึงคราวนี้เราไม่สามารถได้รับการถ่ายทอดเราไม่ได้ความรู้ถึงคราวนี้เราก็พูดต่อเนื่องมาผิดผิดถูกถูกมาถึงคราวนี้เราไปถ่ายทอดอีกคนที่เนียนคือเรา
ต้นความคิด อืม อืม
ผู้ที่ไปพบกับชาวบ้านพบกับผู้นำส่วนทีมของเรา ทำให้เราเสียหาย ทำให้เราไม่สามารถทำงานต่อได้ นี่คือเหตุผลของการที่ว่าเราท้อแท้ในเรื่องนี้
อื ม
เข้าใจไหมถึงคราวนี้นี่พอเราได้คุยกันก็พูดเปิดอกเลย
เออ
คือเราเบื่อหน่ายแบบนี้
อืม
คือพูดกันตรงๆว่าเข้าข่ายว่าดังแล้วหรือว่าดีแล้วก็คือไม่สนใจเราแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ถ้าเราทำแบบนี้คือเราไม่ทำ ผมมันน่าถึงขาดทุนเท่าไหร่นะผมก็ไม่กลัวแต่ขออย่างเดียวนี่ให้จริงนี่
อืม
คือจะเจ๊งก็คือไม่กลัว
อืม
ว่าอย่างนั้น นี่ก็จากวัน
ก็ที่ผ่านมาเห็นไหมนะพี่ชนเห็นไหมว่าเราเสียโอกาสใช่ไหม1 ปีอีสาน เกือบทุกจังหวัดมหาศาลมากเราทำงานไม่ทันแต่ในขณะที่นี่
ทุกพืชด้วย
ไม่ได้ทำงานเราก็เสียดายเพราะว่าอะไรเพราะ1 ปีมันออกไปเป็นหลายหมื่นชุดใช่ไหมแต่ในขณะของเรา ไม่ขับเคลื่อนตอนนี้เรามีผู้ใช้นะแต่เราไม่มีผู้ดูแลผู้ใช้สาขานี้ทุกคนบอกอย่างเดียวว่า โทรมาถามอย่างเดียวว่าปิดหรือยังผมถามมันจะปิดได้ยังไงก็มันมีผู้ใช้อยู่คุณไม่ทำธุรกิจใช่ไหม ไม่ได้หมายความว่าบริษัทจะปิด
แต่ยังมีผู้ ใช้
ครับ
ผู้ใช้อยู่
เขายังถามถึงทีมงานผมก็ยังถามถึงอยู่แล้วที่ผมไม่ได้ไปติดต่อเขาเขาก็ยังถามหาผมอยู่ นี่ก็คือผลจากการที่เราไปทำเอาไว้
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าแปลงของอนันต์จันมณีตอนนี้แม่เขาเนี่ยที่ยางที่ไม่ออกมาเนี่ยตอนนี้มันออกมาเนี่ยตัดหน้าขึ้นหน้าสองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยซื้อรถใหม่มาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมพูดนะผลพวงจากการที่ผมทำทิ้งเอาไว้นะของแฟนผมนะ ผมตัดสองหน้า
อืม อืม
ตัดสองหน้านะต้นที่ใหญ่ตัดสองหน้าต่างระดับนะ
ฝั่งตรงข้าม ต่างระดับ
แล้วก็เบิก2 วัน 3 วันหยุดนะใส่ปุ๋ย3
อืม
ครั้ง
อืม
ปีนี้นะ
อืม
ได้ผลผลิตจากเคยได้ผลผลิตเฉพาะแปลงนี้200 ต้นนะจะได้ผลผลิตประมาณ 700-800 เราไม่พูดถึงราคานะพูดถึงราคาเดิมนะ
อ่า
ราคาเดิมกันเลยได้มาอีก1 เท่าตัว แล้วก็ยางก็ไม่ทดแล้วไปดูใบนะนี่พูดเลยนะไปดูใบนะ
อืม
ใบก็สมบูรณ์กว่าของเขาของเขาใบร่วงหมดแล้วของเราใบไม่ร่วงเดือนฝนกุมที่ผ่านมา
อืม อืม
ไปดูใบตอนนี้ไปดูใบได้เลยให้ไปดูข้างสวนได้เลยกับแปลงที่เรา
เคยใช้ทำอืม
เคยใช้อีเลเซอร์วันและพัดเวมา ตอบสนองแล้วมาครั้งสุดท้ายพิสูจน์ได้ก็คือเมื่อฝนกลุ่มที่ผ่านมาประมาณสัก 5 วันที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะตัดมา2
อืม
เช้าหยุดมาเช้าหนึ่งก็4
อืม
เช้าทั้งเช้านี้ประมาณ 4-5 เช้าที่ผ่านมาหลังจากนั้นฉีดแล้วไม่ตอบรับ ไม่ตอบรับก็คือว่ามันไม่หยุดไม่สามารถหยุดราเส้นดำได้เขาว่ามีสารฟลาโวนอยด์
อืม อืม
เขาบอกว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เราก็ โฆษณาเราก็อยากลองเราคนศึกษาเราคนเรียนรู้อะ แล้วเสร็จแล้วมันก็
ไม่ได้ผล
ไม่ได้เป็นอย่างที่
ไม่ได้ผล
เราก็
แล้วคุณอภิชนรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่คุณไปทำไว้ไม่ว่าจะเป็นกินอัพกับปาล์มเนี่ย
ครับ
มันขาดการดูแลทิ้งเขาเลยแต่ว่า
เขายังมาซื้อที่นี่
สิ่งเขาก็ยังมาซื้อที่นี่
มาซื้อที่นี่ครับลง
เพราะฉะนั้นทั้งยางพาราณตอนนี้เขาขนกินอัพกันที90 ถุง 60 ถุงเพราะ
กำไรกันมหาศาลตอนนี้
ก็ตอนนี้นะที่ส่งมาจากเพื่อนรักของผมนะ